รู้ไหมคะว่ามหานครสุดคลาสสิกอย่างเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเคยเป็นเมืองหลวงของรัสเซีย และยังสวยงามไม่แพ้ยุโรปตะวันตกเลยล่ะค่ะ เมืองนี้เต็มไปด้วยศิลปะ สถาปัตยกรรม และกลิ่นอายของประวัติศาสตร์ในทุกย่างก้าวที่เราเดินผ่าน วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะได้สัมผัสกับเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วยตัวเองค่ะ และก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ อันฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้อันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปค่ะ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 4 ค่ะทุกคน เดี๋ยวเช้านี้นะคะ เดี๋ยวอันจะพาไปดู ลายอาหารเช้ากันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเช้านี้ แล้วก็ เช้านี้นะคะ ไกด์เขานัดเราประมาณ 9:30 ค่ะ ขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวจะบินไป จะไปที่สนามบินกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ จะบินจาก Murmansk เพื่อที่จะไปเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กค่ะ กว่าจะไปถึงนะ อันว่าก็แบบบ่ายสองกว่าจะได้ออกจากสนามบินก็คงแบบใช้เวลานานอะยังไม่รู้เลยว่าวันนี้จะได้เที่ยวไหม ก็อาจจะได้เที่ยวแหละ แต่ก็คงแบบ ไม่ได้เข้าพวกแบบพระราชวังอะไรพวกนี้หรอก วันนี้อิสระพาไปเดินเล่นแถวแถวโรงแรมแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ไป นี่ก็ไปกินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปสนามบินกันค่ะ ทุกคนหิมะตก ตกหนักมาก <laughs> ตกแบบ ตกอะ ตกมากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไปสนามบินกันค่ะ โอ้ย วิ่งเหอะ เปียก ตอนเนี้ยเริ่มเปียกละ ไปเจอกันสนามบินค่ะทุกคน ด้านในสนามบินนะคะทุกคนมีอยู่แค่นี้เลย แค่นี้จริงๆ อย่างตรงเนี้ยเป็นทางเข้า พอเข้ามาเสร็จใช่ไหม ก็สแกนกระเป๋าเลย แล้วพอยิ่งคนเยอะ ก็ต่อแถวออกไปข้างนอกแล้วก็หนาวมาก พอเดินเดินเข้ามานิดเดียวอ่ะ ก็ถึงเคาน์เตอร์เช็คอิน เคาน์เตอร์เช็คอินเสร็จ เดินมาตรงนี้ ก็ยื่นบัตรแล้วก็เข้าไปในตัวสนามบิน คือเล็กมาก เล็กจริงๆ มีอยู่แค่เนี้ย แค่นี้เลย ไม่มีที่นั่งเลยอะทุกคนพอเข้ามาก็คือเต็มพื้นที่ ดูจากข้างหลังอัน มีอยู่แค่นี้แหละ สนามบิน ถ้าคนเยอะๆก็คงจะแบบว่านะ ด้านในก็ยังมีขายเป็นพวกแบบของที่ระลึก เนื้อหมีเนื้อกวางเรนเดียร์เนื้อกวางมูสก็มีนะทุกคน ตื่นเต้นว่ะ <laughs> ไม่คิดว่าจะมีอะไรแบบนี้ แล้วก็มีเป็นพวกแบบไข่ปลา มีเนื้อปลาอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าแบบมีขายครบอะ ครบทุกของฝาก
บน flight นี้นะคะ จะไม่มีการเสิร์ฟอาหารค่ะ มีเพียงแค่น้ำดื่มเท่านั้น ซึ่งน้ำที่เขาเสิร์ฟเนี่ยจะเป็นแค่น้ำเปล่าค่ะทุกคน ถ้าใครกลัวหิวนะคะ ก็แนะนำว่าให้รองท้องมาตั้งแต่สนามบินจะดีกว่าค่ะ เพราะหลังจากที่เครื่องลงนะคะ ทางทัวร์เขาก็จะพาเราไปเที่ยวต่อเลยค่ะ
ตอนนี้อันอยู่ในสนามบินเซนต์ปีเตอร์นะคะ ค่อนข้างใหญ่เลยทุกคน ไปเดี๋ยวเราตอนนี้คือรอให้รถมารับนะคะ หลังจากนั่งเครื่องมาลงที่เซนต์ปีเตอร์นะคะ เราต้องนั่งรถจากสนามบินค่ะ เข้ามาที่เซนต์ปีเตอร์ประมาณ 40 นาทีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ค่ะ เขาจะพาเราไปที่มหาวิหารเซนต์ไอแซคนะคะ ไปดูความอลังการกัน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ต้องระวังกระเป๋าดีๆอ่ะ กลัวอยู่นะ เดี๋ยวไกด์เขาจะนัดให้เราเที่ยวตรงนี้ค่ะ ประมาณถึง 4:20 นะคะ ตอนนี้บ่าย 3:23 ค่ะ ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง เข้ามาแล้วจ้า เขาบอกว่าสวยงามอลังการมาก โอ้
มหาวิหารเซนต์ไอแซคแค่เพียงเห็นจากด้านนอกก็สามารถสัมผัสถึงความอลังการได้แล้วใช่ไหมคะ มหาวิหารแห่งนี้นะคะ ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์สำคัญของเมืองค่ะ สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับนักบุญไอแซคแห่งดามาเทีย โดดเด่นด้วยโดมทองคำและยังเป็นโดมทองคำที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกด้วยนะคะ รอบๆวิหารนะคะ เราจะเห็นเสาหินแกรนิตสีแดงขนาดมหึมากว่า 112 ต้น ที่ตั้งสง่าอย่างสง่างาม ชวนให้ทึ่งในความสามารถของสถาปนิกและช่างในยุคนั้นจริงๆค่ะ
สวยมาก สวยมาก สวยจริง เดี๋ยวอันจะถ่ายให้ดูแบบละเอียดเลยนะ โอเคไหม ไป เริ่ม
เมื่อเข้ามาภายในมหาวิหารนะคะ สิ่งแรกที่เราจะได้สัมผัสเนี่ยก็คือความโอ่อ่าและความวิจิตรตระการตาที่ยากจะหาที่ใดเปรียบเทียบได้ค่ะ เพดานสูงลิบตาเต็มไปด้วยจิตรกรรมฝาผนังและภาพโมเสสนับพันชิ้นที่เล่าเรื่องราวทางศาสนาได้อย่างละเอียดละออ แต่ละภาพนะคะ ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาอย่างปราณีตด้วยหินอ่อนและอัญมณีที่มีค่าหลากหลายชนิดค่ะ ทั้งสีสันและความคมชัดนะคะ ยังคงความงดงามราวกับว่าเพิ่งสร้างเสร็จเลยค่ะไฮไลท์สำคัญที่ห้ามพลาดนะคะ ก็คือแท่นบูชาหลักที่ตกแต่งด้วยเสามาลาไคต์และหินลาพิส ลาซูลี ซึ่งเป็นหินกึ่งอัญมณีที่หาได้ยากและมีมูลค่าสูงมากๆค่ะ แสงที่ส่องผ่านหน้าต่างกระจกสี ลงมากระทบกับงานศิลปะภายในยิ่งเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์และความน่าเลื่อมใสให้กับสถานที่นี้ บอกเลยนะคะว่าทุกมุมภายในวิหารเนี่ยคือผลงานศิลปะชิ้นเอกเลยค่ะ
ทุกคนตรงจุดตรงกลางอ่ะ คืออันเห็นคนเขาแบบมาอธิษฐานตรงจุดกึ่งกลางกันอ่ะ ก็เลยแบบอยากลองบ้าง ก็ลองดูไม่เสียหาย ก็ยืนตรงจุดกึ่งกลางแล้วก็เงยหน้าขึ้นไปข้างบนนะคะ ตรงจุดกึ่งกลางแล้วก็ อธิษฐานค่ะ อันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าไกด์เขาก็ไม่ได้บอก ก็ลองดู เขาบอกว่า พระราชวังแคทเธอรีนนะสวยกว่านี้เยอะมาก แต่เดี๋ยวเขาจะพาไปพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จบตรงนี้ก็น่าจะไปอีกจุดหนึ่งค่ะ เห็นเขาบอกว่าไปประมาณ2ที่นะคะวันนี้ เพราะว่าถ้าจะไปพระราชวังแคทเธอรีนอะไปวันนี้ไปไม่ทันนะคะ แค่จุดนี้เขาให้เวลาเราก็เกือบชั่วโมงหนึ่งเนาะ ข้างในก็มีคร่าวๆ แบบที่อันถ่ายให้ดูเมื่อกี้แหละ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวอันจะพาไปเดินดูด้านหน้ากันนะคะ มันจะมีลานกว้างอยู่ ตรงฝั่งด้านนี้นะคะ เป็นด้านหน้า แล้วก็จะมีรูปปั้นอยู่ด้านหลัง ตรงนี้ มันยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะทุกคน
รูปปั้นนี้นะคะคือ The Bronze Horseman หรือพระเจ้าปีเตอร์มหาราชบนหลังม้า ผู้ก่อตั้งนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแห่งนี้ค่ะ รูปปั้นนี้นะคะไม่ใช่แค่สวยสง่า แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังและวิสัยทัศน์ของรัสเซียยุคใหม่เลยค่ะ รูปปั้นนี้นะคะตั้งอยู่บนหินแกรนิตยักษ์ค่ะ ที่เรียกกันว่า Thunderstone จนครั้งหนึ่งนะคะ เคยถูกขนานนามว่าเป็นหินที่มนุษย์เคลื่อนย้ายได้ใหญ่ที่สุดในโลกเลยทีเดียวค่ะ
ไปค่ะทุกคน ไปต่อกันที่ต่อไปค่ะ ตอนนี้หนาวมาก แล้วอยู่ๆหิมะก็ลงนะ เฮ้ย หนาวแบบมือแข็งไปหมดเลยอะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงพระราชวังหยดเลือดแล้วค่ะ จากจุดเมื่อกี้นะคะ มาตรงนี้นะคะ ใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ สั้นๆ คือเขาอะค่ะ ให้เวลาเราครึ่งชั่วโมงในการถ่ายรูปเล่นแถวนี้นะคะ คือเราก็เขาไม่ได้รวมค่าเข้าให้นะคะ ค่าเข้าอ่ะจะ 450 รูเบิล คือทีแรกอะคิดว่า 100 รูเบิลทุกคนเกือบจะซื้อเหมือนกันแหละ แต่คือเขาให้เวลาเราแค่ 30 นาทีอันคิดว่าไม่พอก็เลยแค่เดินเล่นข้างนอกก็พอละค่ะ เดี๋ยวอันเก็บบรรยากาศรอบๆให้ดูแล้วกัน
โบสถ์หยดเลือดนะคะ นี่คือหนึ่งในศิลปะที่โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ที่สุดของนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กค่ะ แค่เห็นจากด้านนอกก็สะดุดตาด้วยสีสันสดใสและรูปทรงที่แปลกตามากๆเลยใช่ไหมคะ โบสถ์แห่งนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นบนจุดที่พระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ 2 ทรงถูกลอบปลงพระชนม์จึงเป็นที่มาของชื่อโบสถ์แห่งหยดเลือดค่ะ สิ่งที่ทำให้โบสถ์แห่งนี้นะคะ แตกต่างจากที่อื่นนะคะ ก็คือโดมหัวหอมหลากสีสันที่มีลวดลายวิจิตรบรรจงกับงานศิลปะ แต่ละโดมมีสีสันและลวดลายที่ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ โบสถ์แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ติดกับคลองกรีบาเยดอฟ ซึ่งจุดนี้นะคะจะเป็นจุดถ่ายรูปยอดนิยมของนักท่องเที่ยวเลยค่ะ
เดี๋ยวทัวร์เขาจะพาเราไปทานข้าวค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นทานโต๊ะจีนกันค่ะ ที่รัสเซียเขาบอกว่าคนรัสเซียชอบทานอาหารจีนนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า เขาบอกว่าให้ลองไปดู เพราะว่าคนไปทานเยอะเหมือนกันร้านนี้ ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านอาหารแล้วนะคะ พาไปดูอาหารจีนที่รัสเซียกัน อันนี้เป็นมื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นของวันนี้ค่ะ
มื้อนี้นะคะ ทัวร์จัดให้เป็นอาหารจีนค่ะ มีทั้งหมด 6 เมนูนะคะ แต่ละจานคือให้จัดเต็มมากค่ะ แถมปิดท้ายด้วยผลไม้สดๆนะคะ มื้อนี้บอกได้เลยว่ารสชาติดีเกินคาดค่ะ ปริมาณคือแน่นทุกโต๊ะค่ะ กินกันจุกๆไปเลยค่ะ
ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะ อาหารรสชาติดีเลยนะทุกคน แบบว่าทำให้หายคิดถึงเมืองไทยเลยแหละ ดี อาหารอร่อย อิ่มละไป เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ เขาปล่อยเราอิสระแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอันจะพาไปเที่ยวที่ไหนเนาะ เดี๋ยวตอนนี้กลับโรงแรมก่อนค่ะ ไป เดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อ ตอนนี้มาถึงที่พักกันแล้วนะคะ คืนนี้เราพักกันโรงแรมในเครือของคอสมอสอีกแล้วนะคะ โรงแรมใหญ่มากทุกคน เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างใหญ่เลย เดี๋ยวกำลังรอเช็คอินก่อนนะคะ ตอนนี้รอรับบัตรอยู่ค่ะ เดี๋ยวอันถ่ายบรรยากาศในห้องพักให้ดูกัน ได้ห้องพักแล้วนะคะ อันพักอยู่ห้อง 4219 นะคะ
ห้องพักนะคะถือว่าสะอาดเลยค่ะ เตียงนอนนุ่มสบายแบ่งพื้นที่ใช้สอยได้เป็นสัดส่วนดีค่ะ สามารถวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ 2 ใบได้สบายๆเลยค่ะ บรรยากาศโดยรวมนะคะ ถือว่าอยู่สบายเลยค่ะ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยค่ะ ในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็มีให้ครบตามมาตรฐานโรงแรมค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวอันพาไปเดินเล่นละแวกโรงแรมนะคะ ถ้าหากว่าเราหันหน้า คือหันหลังให้โรงแรมอะแล้วก็หันหน้าออกนะ อันจะพาไปเดินเล่นทางซ้ายมือของโรงแรมก่อนนะคะ อนุสาวรีย์ที่อยู่ตรงด้านนี้นะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงแรมเลยค่ะ ร้านแรกที่เดินมาเจอนะทุกคน เป็นเหมือนกับว่าขายเครื่องสำอางแนวแบบ EVEANDBOY อะค่ะ อันไม่ได้เดินเข้าไปให้ดูนะ แค่เดินสำรวจว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาเดินนะ พอเดินมาอีกสักนิดนึงนะคะ ฝั่งตรงข้ามอะค่ะ เขาจะมีเอาเลทอยู่ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะคะในส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็จะเหมือนเป็นร้านขายเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่ค่ะ เดินมาฝั่งนี้มีทั้งร้านค้าร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารก็มีอยู่หลายร้านเลยค่ะ แต่มันต้องใช้เวลาเดินนิดนึงนะคะ มันถือว่าดูดีเลยอะบางร้านอะร้านเมื่อกี้คนเต็มเลยทุกคน
พอเดินมาสักพักนะคะ คนแบบว่าตรงแถวเนี้ยร้านค้าเต็มเลย แล้วคนก็แบบยืนรอรถเมล์เยอะเลย ดูคึกคักนะคะ ตรงเนี้ย อ๋อ รู้แล้วทำไมถึงคนเยอะ มันเป็นสถานีรถไฟใต้ดินของเขาค่ะ คนที่นี่สูบบุหรี่จัดเหมือนกันนะทุกคน ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยแบบอยากจะสูบตรงไหนก็สูบ เยอะอยู่ เอาจริงๆว่าถ้าเทียบกับจีนนะ ก็พอๆกันเลย แต่ว่าที่จีนอ่ะ อันยังไม่ค่อยเจอที่แบบว่า แบบสูบแล้วพ่นใส่คนอื่นอ่ะ แต่ที่นี่นะคือแบบสูบแบบไม่สนใจ ฉันจะสูบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พ่นไปของเขา โหดกว่า <laughs> ถนนเส้นนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ ถ้าแบบใครมากับทัวร์แล้วมาพักโรงแรมนี้ แล้วก็ มาเดินเล่นฝั่งเนี้ยค่ะ อันว่ามันดูเจริญหูเจริญตานะ มันก็เดินเล่นนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบสายเป็นไม่ได้เป็นสายเดินเล่นก็ไปห้าง ไปไอตรงไฮเปอร์มาร์ทแต่เดี๋ยวอันจะพาไปอยู่นะคะ จะไปดูของกัน ตอนนี้ก็มาเดินเล่นฝั่งนี้ก่อน อยากรู้ไง เพราะว่าเมื่อกี้นั่งรถผ่านมาแล้วก็เห็นแบบมีร้านค้าร้านอาหารเยอะ ก็เลยพามาเดินเล่นฝั่งนี้ก่อน ตอนนี้นะคะ อันเดินมาจนถึงอนุสรณ์เลนินค่ะ อยู่ตรงด้านหลังเลย เดินผ่านร้านค้าร้านอาหารมานะคะ สังเกตด้านขวาค่ะ ก็จะเจออนุสรณ์นี้ค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวอันจะพาไปเดินเล่นที่โบสถ์กันนะคะ คือตอนนี้อันอยู่ตรง อนุสรณ์แล้วก็ข้างหลังอันนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนลีนินนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับอนุสาวรีย์ลีนินเลย แต่เดี๋ยวอันอ่ะจะพาไปเดินดู โบสถ์ค่ะ คือข้างหลังของอนุสรณ์นะคะ เขาจะมีโบสถ์อยู่ เมื่อกี้ลองกดดูนะคะ เขาจะมีโบสถ์อยู่ อันไม่แน่ใจว่าเขาเปิดไฟไหม แต่พาเดินเล่นแหละ ถ้าใครสนใจก็อาจจะไปเดินเล่นอะไรอย่างนี้ <laughs> พาเดินเล่นค่ะ ไป
โบสถ์เขาน่ารักมาก สีชมพูชมพู หวานมากทุกคน มาเดินเล่นนะคะ ก็ไม่รู้ประวัติเขาหรอก แค่เห็นแบบว่าดูน่ารักอะค่ะ ก็เลยพามาเดินดูนะคะ เผื่อใครสนใจเดี๋ยวอันแปะชื่อโบสถ์ไว้ให้นะคะ สามารถดู Google ได้เลยนะคะ เดี๋ยวอันแปะชื่อโบสถ์ไว้ให้ค่ะ
จริงๆ แล้วนะคะ โบสถ์แห่งนี้นะคะ มีชื่อว่าโบสถ์เชสเมนค่ะ โบสถ์แห่งนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงชัยชนะของรัสเซีย ในยุทธนาวีเชสเมน เป็นสัญลักษณ์แห่งประวัติศาสตร์และความภาคภูมิใจของชาติ แม้จะไม่ได้เห็นความงามภายในนะคะ แต่แค่เพียงได้ชื่นชมจากภายนอกเนี่ย ถือว่าได้ชื่นชมสถาปัตยกรรมที่สวยงามไม่น้อยเลยค่ะ
ดูรถเมล์ที่นี่ทุกคนยาวมาก หลังจากที่ไปเดินเล่นสำรวจฝั่งโน้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอันจะพามาเดินเล่นที่ไฮเปอร์มาร์ทกันค่ะ อยู่ติดกับโรงแรมเลย แค่เดินข้ามถนนมาก็ถึงแล้วค่ะ พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะมาเจอกับโซนผลไม้ผักสดนะคะ สำรวจตระกูลผลไม้ก่อน <laughs> โห แพง <laughs> อันเนี้ย 1,990 ตีสัก เดี๋ยวคูณให้เลย 1,990 1990 โอ้แพงอยู่ 700 กว่าบาทเลย แพง ใครอยากรู้ราคาแอลกอฮอล์บ้าง โห ถ้าซื้อบลูเบอร์รี่อ่ะ เราซื้อ ไวน์ขาวดีกว่าไหม ราคา 1,990 เป็นโรเซ่ด้วย โอ้ เพียบ นี่มันคลังแสงชัดๆ เยอะมาก โอ้ <laughs> เอ้ย อันนี้ อันไปซื้อทานที่ Murmansk อันว่าอร่อยนะ อันเนี้ยอร่อยเลย นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ใครชอบทานปูอัดค่ะ อันนี้ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ ราคาอยู่ที่ 235 นะคะ อันเดินมาเจออันนี้ค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นแบบ marmalade อะทุกคนรู้จักไหม มันมีความเหมือนแบบแยมอะไรพวกเนี้ย คือไม่รู้ว่ามันทานยังไงอะน่าจะเอาไปทาพวกแบบขนมปังหรือเปล่า มีใครรู้บ้างไหมอะคะ คอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมว่ามันคืออะไร อยากรู้อะ อยากซื้อมาลองทานเหมือนกันนะ เพราะว่าอันเห็นตั้งแต่ที่สนามบิน Murmansk แล้วอะเขาก็มีขาย เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลย คือเท่าที่อันไปหาเขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนพวกแยมทาขนมปังอะค่ะ มันดูหน้าตาน่ากินมากเลยนะ แล้วแพ็กเกจเขาก็แบบดูแบบน่ารักมาก อันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า <laughs> ยังไม่ได้กดแปล ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นแยมน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เขาจะใส่ผลไม้เป็นชิ้นลงไปในนี้อะค่ะ ดูดีนะอันเนี้ยดูดีมากเลย ราคา 342 รูเบิล ไปดูอย่างอื่นต่อ คืออันจะหาดูอะไรที่แบบแปลกๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่า <laughs> ส่วนโซนนี้นะคะจะเป็นผลไม้อบแห้งกับถั่วนะคะ โอ้ราคาถือว่าดีงามนะคะ มีอินทผลัมด้วยใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นอินทผลัมนะคะ 155 ราคาดีมาก นี่ลูกเกด ตัวนี้ก็ อร่อยนะคะ ตัวนี้อร่อยเลย 200 กว่า ไม่แพงเลย ราคาดี ในส่วนของช็อกโกแลตที่นี่นะคะ ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันค่ะ หลากหลายเลย อันนี้ดูน่ารักมากเลย <laughs> ดูดิ น่ารัก ถือว่าเป็นไฮเปอร์มาร์ทที่มีขนมเยอะมาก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  <laughs> กะว่าจะไม่ซื้อที่นี่ เพราะว่าไม่อยากแบกเยอะ คิดว่าจะซื้อไหม <laughs> คิดว่าจะเสียเงินไหม คิดว่าจะไม่ซื้อจริงๆหรอ ตอนนี้กลับมาถึงห้องพักแล้วนะคะโอ้เหนื่อยมาก ก็แนะนำเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากไปเดินเล่นตรงไฮเปอร์มาร์ทเนี่ย อันว่าดีเลยแหละ เขาเปิดจนถึง5ทุ่มนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครแบบสายแอลกอฮอล์อ่ะเขาขายถึงแค่4ทุ่มเท่านั้นนะคะ ไปคืนนี้นะคะ ขอไปพักผ่อนก่อนละ เหนื่อยมากแล้วไม่ไหว แต่ก่อนนอนเราต้องปิดท้ายด้วย สักนิดนึงค่ะ แล้วก็หลับสบายแล้วคืนนี้ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้อีกทีนะคะ ไปก่อน เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ